วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมาพบกับผมขจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับที่มีเรื่องราวนะนำมาฝากอีกเช่นเคยในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายต่อหลายตอนนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังนะเรื่องราวของการไขข้อข้องใจนะครับหรือเปล่าก็นะครับอาจจะเป็นการไขข้อข้องใจเนี่ยแหละนะครับเรื่องราวของ Sundog ครับคุณผู้ฟัง Sundog นะปรากฏการณ์ที่เหมือนเห็นดวงอาทิตย์หลายดวงคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์นี้ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมส่องไปบนท้องฟ้าในช่วงกลางวันแล้วเห็นดวงอาทิตย์มากกว่า1ดวงเคยเจอไหมครับคุณผู้ฟังนะลองแชร์กันเข้ามาได้แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวมีนะครับคำอธิบายที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Sundog นะปรากฏการณ์ที่เหมือนเห็นดวงอาทิตย์หลายดวงนี้ในช่วงวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากทางมอ.นะหรือทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับร่วมกับผู้ประกอบการนะผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยแหละนะผลิตนวัตกรรมเจลลี่ชุ่มปากนะเซโรสไปนานะเซโรสปีนานะครับให้ผู้ป่วยมะเร็งผู้สูงอายุนะน่าสนใจอย่างยิ่งอีกเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับนะเรื่องราวของนะครับนาซาครับคุณผู้ฟังนาซาเปิดแผนให้บริษัทเอกชนครับยกวงจรนะกล้องนะยกวงโคจรกล้องสวิปครับคุณผู้ฟังนาซาเปิดแผนให้บริษัทเอกชนยกวงโคจรกล้องสวิปครับนะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดตรงนี้ในช่วงวิทย์สถานโลกกันช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
สำหรับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ก็มาพบกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นนะจริงๆพบกันทุกช่วงนี้แหละนะครับนะจะมาเจอช่วงนี้ก่อนวิทย์หน้าหนึ่งครับกับการนะไขข้อสงสัยข้อข้องใจนะครับต้องถามคุณผู้ฟังกันก่อนนะจริงๆถามตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับว่านะเคยมีประสบการณ์นะมองท้องฟ้าในช่วงกลางวันแล้วเห็นดวงอาทิตย์เหมือนว่าจะมีมากกว่า1ดวงหรือเปล่านะครับมากกว่า1ดวงหรือเปล่า นะลองแชร์กันเข้ามาได้นะพิมพ์แชร์กันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวมีเรื่องราวนี้น่าสนใจกับเรื่องราวของปรากฏการณ์ sundog ครับปรากฏการณ์ที่เหมือนเห็นดวงอาทิตย์หลายดวงเลยนะคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมนะครับจริงๆแล้วก็ถามกันหลายครั้งเหลือเกินนะสงสัยไหมว่าเหตุใดครับเหมือนเห็นดวงอาทิตย์2ดวงหรือ3ดวง <laughs> นะมีใครเห็น3ดวงไหมฮะดวงอาทิตย์นะอย่าลืมนะครับว่าระบบสุริยะของเรามีดวงอาทิตย์เพียงดวงเดียวนะคุณผู้ฟังดวงเดียวเท่านั้นนะหากเห็นดวงอาทิตย์บนฟ้าเพิ่มมาข้างๆอาจเป็นปรากฏการณ์ sundog ก็เป็นได้นะครับนริศครับหรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือสดร.ครับให้ความรู้นะครับว่าปรากฏการณ์ sundog ครับจะเป็นปรากฏการณ์ทางแสงในชั้นบรรยากาศโลกประเภทหนึ่งมีลักษณะคล้ายกับการเกิดดวงอาทิตย์ทรงกรดครับปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์หักเหและกระเจิงแสงผ่านผลึกน้ำแข็งรูปหกเหลี่ยมที่อยู่ในเมฆชั้นสูงแบบเซอรัสนะครับเซอรัสนะซึ่งอยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปนะครับโดยแสงจะหักเหทำมุมประมาณ22องศาจากดวงอาทิตย์ครับการหักเหของแสงนี้ทำให้เกิดเป็นแถบแสงสีรุ้งปรากฏอยู่บริเวณด้านซ้ายและหรือด้านขวาของดวงอาทิตย์โดยหันสีแดงเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอครับหากเห็นแถบแสงเพียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า sundog ครับแต่ถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองฝั่งจะเรียกโดยรวมว่า sundogs นะครับนะ sundog กับ sundogs นะครับนะค่อนข้างจะต่างกันเลยทีเดียวนะฮะหาก sundog สว่างจ้าเลยนะจนดูคล้ายกับว่ามีดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นมาอีกดวงบนท้องฟ้านะภาษาอังกฤษจะเรียกอีกอย่างนะว่า mock sun หรือแปลว่าดวงอาทิตย์เลียนแบบนั่นเองก็คงจะไขข้อข้องใจแล้วนะครับนะสำหรับคุณผู้ฟังที่มีประสบการณ์หรือเคยมีประสบการณ์ที่เคยเห็นดวงอาทิตย์มากกว่า1ดวงนะ แน่นอนว่าเห็นดวงอาทิตย์นี้ต้องเห็นช่วงไหนครับช่วงกลางวันแน่นอนเนาะคงไม่เห็นช่วงกลางคืนนะฮะกลางคืนนี่เห็นเป็นดวงจันทร์แทนนะครับแต่แน่ๆเลยว่าช่วงเวลากลางวันช่วงเช้าเนี่ยแหละไปจนถึงประมาณช่วงเย็นนะครับนะคุณผู้ฟังก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ที่เห็นดวงอาทิตย์เกิดขึ้นมากกว่า1ดวงหรือปรากฏการณ์ sundog หรือจะเป็น sundogs ก็แล้วแต่นะครับนะก็จริงๆแล้วนะครับอย่างที่นะเรียนรู้กันมาว่านะ โลกเรานะครับระบบสุริยะของเราเนี่ยมีดวงอาทิตย์เพียงแค่ดวงเดียวนะแต่การที่คุณผู้ฟังเห็นมากกว่า1ดวงนะก็เป็นปรากฏการณ์ sundog อย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายทางวิทยาศาสตร์นะที่ได้บอกกันไปดังกล่าวข้างต้นนี้นะครับก็คงที่จะหายข้อข้องใจแล้วนะครับนะว่าทำไมนะเห็นดวงอาทิตย์นะครับมากกว่า1ดวงเห็น2ดวงบ้าง3ดวงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วดวงอาทิตย์นะครับระบบสุริยะเรามีดวงอาทิตย์เพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าดวงเดียวเท่านั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็นะครับ ฟังจากตรงนี้แล้วก็คงจะไปสังเกตนะครับบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวันได้มากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะครับด้วยความรู้ที่ได้จากตรงนี้ไปนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของ Sundog นะปรากฏการณ์ที่เหมือนเห็นดวงอาทิตย์หลายดวงครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับจากทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับหรือมอ.นั่นเองนะร่วมกับผู้ประกอบการไทยผลิตนวัตกรรมเจลลี่ชุ่มปากนะครับเซโลสปีนานะให้ผู้ป่วยมะเร็งผู้สูงอายุครับน่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิทธิ์มั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live แล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไหมว่าจะติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะสะดวกช่องไหนไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วย้ำแล้วย้ำอีกนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้เพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับในช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับจากทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับหรือว่ามอ.นั่นเองครับนะโดยทางคณะทันตแพทยศาสตร์ครับร่วมกับผู้ประกอบการไทยครับพัฒนาผลิตภัณฑ์เจลลี่ชุ่มปากซีโรสไปนานะครับหรือสไปนาก็แล้วแต่นะครับเพื่อคืนความชุ่มชื้นลดความเจ็บปวดให้ผู้ป่วยมะเร็งและผู้สูงอายุน่าสนใจอย่างยิ่งนะซึ่งปัญหาน้ำลายแห้งหรือน้ำลายน้อยครับอาจฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญอยู่โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการฉายรังสีหรือเคมีบำบัดนะรวมถึงผู้สูงอายุที่มีภาวะเสื่อมของต่อมน้ำลายแล้วอาการนี้กลับสร้างความทรมานทางร่างกายและจิตใจอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการแสบร้อนในปากกลืนอาหารพูดลำบากหรือปากแห้งจนแตกจนรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่ขยับปากนะและหลายคนต้องทนทุกข์ในทุกมื้ออาหารเลยล่ะนะครับอาการเหล่านี้เกิดจากการที่ร่างกายผลิตน้ำลายลดลงซึ่งอาจเป็นผลข้างเคียงของยานะอย่างเช่นยาลดความดันโลหิตยากระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกหรือยากลุ่มแอนติ โคลิเนอร์จิกนะรวมถึงโรคทางระบบอย่างกลุ่มอาการโจเกรนและโรคเบาหวานนะครับซึ่งตรงนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์หญิงอังคณาเทียนมนตรีครับจากทางคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้คิดค้นและพัฒนาน้ำลายเทียมแบบเจลบอลจนได้รับอนุสิทธิบัตรต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์เจลลี่ชุ่มปากเซโรสปีนานะโดยความร่วมมือกับทางภาคเอกชนแห่งหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพของผู้ป่วยและผู้สูงอายุครับซึ่งผลการวิจัยยืนยันประสิทธิภาพพบว่าผู้ใช้มีความพึงพอใจมากช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปากและลำคอไม่พบอาการข้างเคียงคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยนะทั้งด้านการกินการพูดการนอนและการเข้าสังคมใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจอีกครั้งนี่นะฮะ นะซึ่งตรงนี้ครับคุณวรัตน์นะครับแสงสอนครับนะซึ่งมาจากทางภาคเอกชนนะผู้ร่วมคิดค้นไอเดียเจลลี่ชุ่มปากเนี่ยนะบอกว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของความสุขนะทางภาคเอกชนครับจึงได้มุ่งมั่นพัฒนาอาหารและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ตอบโจทย์ผู้ป่วยและผู้สูงอายุโดยมองว่านวัตกรรมที่ดีไม่ได้แค่ช่วยบรรเทาอาการครับแต่ต้องยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกลับมามีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ลิ้มรสอาหารอีกครั้งครับโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่ต้องกังวลกับอาการปากแห้งระหว่างวันอีกต่อไปนะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจลลี่ชุ่มปากนี้นะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นี้นะก็จดไว้เลยนะครับ 098 569 2652 ย้ำอีกครั้งครับ 098 569 2652 ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับนะหรือว่า เป็น มีคนใกล้ชิดนะครับที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะในวัยผู้สูงอายุนะที่ประสบปัญหาน้ำลายแห้งนะหรือน้ำลายน้อยนะครับก็นะครับลองสอบถามดูเกี่ยวกับเจลลี่ชุ่มปากได้นะครับก็ถือว่า นะเรื่องราวของการเจ็บไข้ได้ป่วยนี้จริงๆก็ไม่อยากเป็นสิ่งที่ไม่อยากเกิดขึ้นเลยนะไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับใครด้วยซ้ำแต่ถ้านะเมื่อเกิดภาวะเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้โดยเฉพาะการประสบกับการเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะครับเรื่องราวของนวัตกรรมเรื่องราวของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องที่จะมาช่วยนะครับบรรเทานะครับนะบรรเทาโรคร้ายดังกล่าวนี้ได้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนะถ้าใครฟังรายการวิทย์ดีเด็ดกันมาโดยตลอดเนี่ยก็จะว่ามีนวัตกรรมนะครับออกมาเยอะแยะมากมายล่าสุดก็ที่เรานำเสนอกันในวันนี้นะเรื่องราวของนวัตกรรมเจลลี่ชุ่มปากนะครับนะช่วยในเรื่องราวของปัญหาน้ำลายแห้งหรือว่าน้ำลายน้อยนะครับนะเพื่อ ก็เรียกว่าช่วยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่มาช่วยเสริมเจริญอาหารมากขึ้นแหละถ้าพูดง่ายๆให้กับผู้ป่วยมะเร็งนะในกลุ่มผู้สูงอายุเลยทีเดียวก็เป็นไปได้นะครับก็นะเป็นสิ่งที่นะมาช่วยนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นมานะครับมีกำลังใจนะเสริมสร้างพลังใจมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวเนี่ยเขาบอกนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวไอเดียจากทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ.ครับร่วมกับผู้ประกอบการไทยนะผลิตนวัตกรรมเจลลี่ชุ่มปากให้กับผู้ป่วยมะเร็งผู้สูงอายุนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิสดาโลกครับเรื่องราวของนาซาครับนะทางด้านดาราศาสตร์อวกาศอีกแล้วนะนาซาครับเปิดแผนให้บริษัทเอกชนยกวงโคจรกล้องสวิฟครับนี่น่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงวิสถานโลกกันครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
วิสถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิสถานโลกครับนะเรื่องราวจากทางนะครับ NASA เกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟครับกำลังสูญเสียระดับความสูงวงโคจรและมีแนวโน้มจะตกกลับสู่ชั้นบรรยากาศโลกในไม่ช้าครับเมื่อเร็วๆนี้นาซาได้ประกาศแผนให้บริษัทเอกชนส่งหุ่นยนต์ขึ้นไปปรับวงโคจรของกล้องโทรทัศน์ให้สูงขึ้นเพื่อให้สามารถใช้งานในภารกิจทางดาราศาสตร์ต่อไปครับกล้องโทรทัศน์อวกาศรังสีแกมมานิวนะเกเรลสวิฟนะครับกล้องสวิฟเนี่ยแหละนะเป็น1ใน3ของกล้องโทรทัศน์เพื่อใช้ในการตรวจจับปรากฏการณ์แสงวาบของรังสีแกมมานะและยังสามารถติดตามบริเวณที่เกิดปรากฏการณ์ต่อในย่านรังสี X อัลตราไวโอเลตนะและแสงที่ตามมองเห็นได้อีกด้วยกล้องโทรทัศน์ตัวนี้ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 2004 นะ20 กว่าปีแล้วนะเดิมที่มีแผนที่จะใช้งานเพียงแค่2ปีเท่านั้นแต่ปัจจุบันดำเนินงานมาเกิน20ปีเข้าให้แล้วนะครับดังนั้นหมายความว่าตัวกล้องโทรทัศน์นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีการปรับวงโคจรในระยะยาวเหมือนกับกล้องโทรทัศน์อวกาศตัวอื่นๆสิ่งนี้ทำให้กล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟค่อยๆสูญเสียความสูงจากการปะทะกับชั้นบรรยากาศอย่างต่อเนื่องและในช่วงที่ผ่านมาครับการปลดปล่อยมวลสารโคโรนานะของดวงอาทิตย์ทำให้กล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟครับเผชิญแรงต้านจากชั้นบรรยากาศมากกว่าที่คาดไว้และส่งผลให้วงโคจรถดถอยเร็วขึ้นตามเดิมแล้วครับนาซาเนี่ยมีแผนจะปล่อยให้กล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟตกลงสู่ชั้นบรรยากาศของโลกเหมือนกับกล้องโทรทัศน์อวกาศและดาวเทียมดวงอื่นๆแต่ว่านาซาเนี่ยมองเห็นโอกาสอันดีที่จะสาธิตเทคโนโลยีการปรับวงโคจรโดยหุ่นยนต์ของภาคเอกชนครับทางนาซาได้มอบหมายให้บริษัทนะ Catalyst Space Technologies นะจากเมืองแฟลกสตาฟรัฐแอริโซนาครับดำเนินภารกิจยกวงโคจรของกล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟต์โดยยานอวกาศบริการนะซ่อมบำรุงเชิงหุ่นยนต์ของบริษัท Catalyst เนี่ยนะตัวหุ่นยนต์จะเข้าไปจับกับกล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟต์ในวงโคจรก่อนที่จะเร่งความเร็วมุ่งไปยังวงโคจรที่สูงขึ้นปฏิบัติการนี้จะเป็นการสาธิตขีดความสามารถสำคัญต่ออนาคตของการสำรวจอวกาศและช่วยยืดอายุการทำงานทางวิทยาศาสตร์ของภารกิจสวิฟต์ครับการยกวงโคจรของกล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟต์มีแผนที่จะเริ่มต้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้านี้เองนะโดยระหว่างนี้นาซาจะติดตามการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรอันมีผลจากกิจกรรมทางพื้นผิวของดวงอาทิตย์หากวงโคจรของสวิฟต์ไม่ต่ำเกินไปและมีความเป็นไปได้ที่จะปรับวงโคจรและภารกิจนี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับจะทำให้กล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟต์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้รับการออกแบบให้สามารถได้รับการซ่อมบำรุงในอวกาศตั้งแต่แรกกลายเป็นอุปกรณ์แรกครับในอวกาศที่ได้รับการปรับวงโคจรโดยหุ่นยนต์จากภาคเอกชนครับนาซากล่าวว่าการสูญเสียระดับวงโคจรของกล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟต์นี้นะครับเป็นการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาเนื่องจากการสูญเสียความสูงของวงโคจรในขณะนี้นะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่คาดไว้และการใช้หุ่นยนต์ไปจับและเพิ่มวงโคจรของสวิฟต์ก็มีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวครับแต่สำหรับนาซาแล้วนะปฏิบัติการนี้มีต้นทุนต่ำกว่าการสร้างภารกิจใหม่เพื่อทดแทนกล้องโทรทัศน์อวกาศสวิฟต์และยังเป็น ประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมอวกาศของสหรัฐด้วยนะครับเพราะจะเป็นการขยายขีดความสามารถของเทคโนโลยีบริการดาวเทียมไปยังตลาดกลุ่มใหม่ที่กว้างขึ้นครับนาซาได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับ Catalyst ครับภายใต้สัญญาเฟส 3 นะในฐานะผู้เข้าร่วมโครงการวิจัยนวัตกรรมธุรกิจขนาดเล็กนะหรือว่า SBIR ของ NASA ที่บริหารโดยฝ่ายภารกิจเทคโนโลยีอวกาศแนวทางนี้ครับทำให้ NASA สามารถดำเนินการยกวงโคจรสวิฟต์ได้ในกรอบเวลาการพัฒนาที่สั้นกว่าปกติซึ่งจำเป็นต่อการรับมือกับอัตราการถดถอยของวงโคจรที่รวดเร็วการลดระดับของวงโคจรดาวเทียมในวงโคจรโลกเป็นเรื่องปกติของดาวเทียมทุกดวงนะแต่หากการทดลองนี้สำเร็จครับมันจะช่วยทำให้โครงการอีกหลายโครงการสามารถยืดอายุการทำงานไปได้อีกมากเลยนะและนี่ยังเป็นตลาดใหม่ที่น่าสนใจเพราะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนั้นมีดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรอีกมากมายการสร้างและส่งดาวเทียมดวงใหม่ขึ้นสู่วงโคจรครับมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการปรับวงโคจรด้วยหุ่นยนต์เหล่านี้อย่างแน่นอนและนี่จะเป็นส่วนเพิ่มขีดความสามารถในการเป็นผู้นำทางด้านอวกาศของสหรัฐอีกมากเลยนะครับก็จะเห็นว่านะขนาดนาซาเองก็ยังมีการนะครับลด เขาเรียกว่าลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะแทนที่จะทำใหม่ก็เอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยแหละเราปรับวงโคจรนะอย่างกล้องสวิฟเนี่ยแหละนะครับนะปรับวงโคจรซะนะเอามาใช้ใหม่ได้เห็นไหมว่าแทบจะรีไซเคิล reuse กันเลยทีเดียวนะโดยไม่จำเป็นต้องทำใหม่เลยนะให้เสียงบประมาณนะเปลืองงบประมาณทิ้งบางทีเอางบประมาณไปทิ้งนะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการเสียประโยชน์นะสู้เอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยแหละนะครับมาปรับปรุงใหม่นะโดยใช้หุ่นยนต์เก่งๆนี้รับรองนาซา ก็สามารถนะครับเฟ้นหาหุ่นยนต์ตัวเจ๋งตัวเก่งได้นะมาช่วยกล้องสวิฟให้ได้ใช้งานได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับในโลกของดาราศาสตร์อวกาศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในอนาคตที่จะมีการค้นพบอะไรต่อมีอะไรอีกหลายต่อหลายอย่างในอนาคตที่นะครับบางทีคุณผู้ฟังเองอาจจะคาดเดาได้หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้นะฮะหรืออาจจะได้ยากยิ่งอันนี้ก็ลองติดตามกันต่อไปแต่ก็เห็นว่าแม้ทางนาซาเองก็นะครับมีการนะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นด้วยการเอาสิ่งที่มีอยู่มาก็เรียกว่ามา modify ใหม่นะหาหุ่นยนต์ตัวเจ๋งๆนะครับมาช่วยปรับวงโคจรของกล้องสวิฟให้สามารถ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปสร้างกล้องใหม่ให้มันเสียเวลาเสียเวลาแล้วก็เสียเงินทองเสียงบประมาณอีกต่างหากบางทีอาจจะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยแหละนะครับแล้วก็พัฒนา modify ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ได้อีกนานๆเลยทีเดียวนะก็ต้องติดตามกันต่อไปในแวดวงของดาราศาสตร์อวกาศมีมาให้อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาเสมอๆครับนี่คือเรื่องราวของวิทยาโลกท้ายรายการครับคุณผู้ฟังนะคุณผู้ฟังอยากจะติดตามรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ก็สามารถเข้ามาเลยนะที่ YouTube RMUTP Live ครับเข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้คุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปวิดีโอนั้นๆเลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ครับและย้ำอีกเช่นเคยครับว่าคุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆและความเคลื่อนไหวต่างๆนะจากทางราชมงคลพระนครแห่งนี้ได้นะครับนะมี2ช่องทางที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP FB ครับหรือนะครับและหรือก็ได้นะ ติดตามออนไลน์ได้ผ่านทาง rmutp.ac.th มีข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ากิจกรรมจากทางราชมงคลพระนครมีแน่นๆจุกๆกันตลอดทั้งปี แม้กระทั่งผลงานนะครับทางวิชาการหรือจะเป็นผลงานอะไรก็แล้วแต่จากทางทีมคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาจากทางราชมงคลพระนครก็มีมาให้อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนะมีเรื่องราวน่าสนใจก็ไปอัปเดตกันได้นะครับ2ช่องทางนี้นะ RMUTP FB นะทาง Facebook หรือจะเป็นออนไลน์ก็ rmutp.ac.th อย่าลืมครับราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด